ครับสวัสดีครับผมสวีดัสสวัสดีพี่น้อง พามานั่งรถครับนี่นั่งรถดูหน้างานครับ หน้างานบ่อ70 ไร่ครับนี่ ดูเอาพี่น้อง ดูครับรถในบ่อครับนี่ วิ่งรอบบ่อครับ ไม่ได้แจกตัวนี่บ่ อ๋อ
ถ้าเขาถอยเข้าไปในกันฆ่าแล้วก็ยาก
นี่ครับใช้แคทพี่น้อง แคท320 GC ครับ รับดินครับเนี่ย อ๋อดูเหมือนว่าจะ รับไม่ทันนะครับ ไป งานหนองพี่น้องงานหนอง ประมาณ70 ถึง 80 ไร่ครับได้ครับ70 กว่าไร่ครับนี่320
เดี๋ยวมันปืนออกมาควัด
โอ้320 CG ครับนี่ GC GC นี่ครับเจ้าแมวอ้วนครับ
นี่ครับผม นี่ครับว่า
ซีสูบมั้งนี่อันนี้ ดูพี่น้องดูข้างล่างครับ ดูเอาพี่น้อง อ๋อ ปานเอาบุญครับปานเอาบุญ ข้างล่างบ่อครับเนี่ย เอาลงไหนครับเนี่ยเอาระวังระวัง นี่ครับ320รับดินครับ โอ้ ยังอะไรลั่นครับเนี่ย
ไปถึงเสาไฟเขาติด
เสาไฟใสมีเสาไฟบ่ เอาไปยังเสาบ่มีไฟดอกไปเลย
ดินไม่หวาดว่ะ
โอ้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับนี่ เจ้า GC ครับนี่ พลังท่อมพลังท่อม ไปครับเดี๋ยวพา น่าจะรอบหนึ่งพอดีครับนี่น่าจะ10 นาทีพอดีครับ อ๋อตัวแรงครับนี่หลงฝูงมาจากไหนครับนี่ ใครถามหาครับอยู่นี่นี่เองครับนี่ รถแรงบีบแต่หน่อยไม่ได้ยินนะนี่ไป ไป <laughs> เอามาย่อม ไปพี่หัว โอ้ยเถ่าแกถามหาเราบ้านนี่
เอา
ไปแล้วครับ นี่ครับใครตามหาอยู่มาอยู่นี่นะพี่น้องมหาสารคามครับมาหากินไก่ ทีมงานนี้มีแต่รถรอๆครับนี่
รอเขาเนาะ
นี่ครับฝั่งนี้รถรอรถแต่งครับ
ให้พูด
นี่ครับ เสียนุครับนี่ทีเด็ดครับนี่เดก้าครับนี่ เดก้าหน้าแต่ง โอ้แรงจัดครับพลหอนครับ ร่มสีชมพูสีส้มไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่น
โอ้นี่เปลี่ยนรถคันมันออกไม่ได้นั่นเลย
ตีเล็กสายมันครับไม่ไปไหนครับนี่อยู่นี่ครับนี่ นี่ครับตัวเป็นๆครับตีเล็ก ดูพี่น้องจะใช้เวลากี่นาทีครับ จากรับดินครับจากรับดินมาเทดินแล้วลงไปรับดินครับ เอ๊ะรถคันนี้ไม่มีตังค์ซื้อบังฝุ่นหรือเปล่าครับนี่ดูครับนี่ เอ๊ะ น่าจะคนแก่ครับขับนี่ รอบปอพี่น้องรอบปอน่าจะประมาณ1 กิโลครับนี่ ได้ปะได้เด้อเนาะ โอ้รถเราเหมาะสำหรับงานหลวงเลยเนาะคันนี้เนาะ
เหมาะแล้วเนาะ
เหมาะเลย
ไม่ถอดฟ้าไทยออก ถอดล้อเขาที่เอาเสา ที่แตกนะ
ไม่บีว่ะนี่เสียรูปว่ะ
สะพายเนี่ยคือก่อนไงนะเดี๋ยวเขาติดตึกมา
อ๋อเขียนบีดิ
เสาไทยดีเลย
อ๋อพี่ด็อกครับนี่
หลอกลงอะไรดอก ลงไปอะไรติด
ล็อกกี้อ่ะ แมนอยู่
ตรงลงขึ้นมาอะไรเลยแต่ก็เอ็น รถคันขาวๆลงไปขึ้นยาก
เบิ่งได้พี่น้องนี่ครับคนขับครับ กึ่งอยู่เพราะปัญญังครับนี่ พี่น้องกันเขามากระสอบหนึ่งครับนี่ครับบ่เบิดคันเขาเบิดบ่กลับบ้านครับนี่
บ่มีกลับ
ก่อนเสื้อผ้าเพิ่น
ตรงนี้ครับเจ้าผู้หลังน้องนี่แล้วมันไหนไปครับ
<laughs> ฟังเอาเด้อพี่น้องปัจจุบัน <laughs>
ก็
ฟังเอาเด้อปัจจุบันเด้อน้องนี่แล้วยังจะกลับบ้านมานะ
ว่ามีกลับเลยล่ะ70 ไร่บ่แล้ว
เดือดหน้าเลยเพื่อนด้วยวะ
ไปลูกเดียว
คนเลยที่เกี่ยวเขาให้ว่ากันเนาะ
เจ้าเขาแก้เขาบอกเขาแล้วรถเกี่ยวมากผม
รถเกี่ยวมายังกลับบ้านมานะ คือกักเถอะ
บอกแม่นั่นฉีดยาขาหญ้าแล้ว ขาผู้ขานอนกันฉีดแล้วเลย
เออ
ถังน้ำมันแท้
เออ
นี่กลับมากันได้ไหมว่ามีกลับ
ครับบรรยากาศในน้องครับเนี่ยโอ้ ใหญ่มากครับ ดินเหลือมหาศาลพี่น้อง
กันฝนมาตกเขาว่าโดน เนี่ยมันแล่นไปตรงนู้น
มันเดือนหนึ่งแล้ววะ
แล้ว โอ้ยเดี๋ยว แต่ว่ารถก็อยู่พวกหัวว่าจะถูกเลย ผมก็เลยไปเปลี่ยน
เอา
แต่ว่าเขาอายุอูสั่งสั่งอย่างวะสั่งแอด
เมื่อกี้ มันก็จะคือกันเบิดตัวรถผู้ใดก็ได้
อูสั่งแอดก็อูสั่งอะไรเขาเห็นเนี่ย เนี่ยพวกเอื้อคนน่ะ
เด้
แลนตรงไปเรียกทุกคนตรงไป
อ๋อแหนบเก่าแหนบใหม่มีเบิด ครับใกล้จะลงบ่อแล้วครับนี่โอ้ประมาณ7 นาทีครับมาถึง รอบหนึ่งครับนี่ รอบละ7 นาที ครับ เดี๋ยวถ่ายมุมนี้
พูดรถเขารถไถ
ให้ดูครับนี่
ไงเขาลงมันก็เกียดไงเนาะ เป็นทางนะ
ดูพี่น้อง ถ่ายมุมนี้ให้ดูครับ บรรยากาศครับนี่ถ้าฝนไม่มาน่าจะเสร็จครับนี่ ถ้าฝนมาก็เสร็จฝนครับ
ขนาดไม่เสร็จ
<laughs> ถ้าฝนมาเนี่ยตัวใครตัวมันพี่น้อง สีเขียวสีเขียวเหนียวซับโอ้สีมะนาวครับนี่
ใส่
ดูครับรถดำประมาณโอ้นับได้น่าจะ50 คันครับในบ่อครับ
โอ้เป็นศาสตร์
เยอะจัดพี่น้องโอ้ย ต้องเหยียบมาให้มันเร็วกว่าคันนี้ ก็ต้องเฝ้ามาให้มันเร็วคันนี้นี่คันนี้ขั้นขึ้นนี่
กล้าครับบอกว่า
น่าจะเป็น145ครับนี่คันขาวครับ รถบริษัทหรือเปล่าครับคันนี้
ก็ รับกัน
อู้ข้างหลังก็รอแล้วครับนี่ ต่อคิวแล้วครับนี่ มาวิ่งงานน้องพี่น้อง ถ้าปลูกพริกนะครับน่าจะได้เก็บลูกครับได้เก็บบ่
ไม่เจ็บเหมือนน้อง
คันปลูกพริกไว้เลี้ยงไก่ไว้นี่เอาไก่มาตัวทองปั่นเนาะ สิเป็นเบาพอดีสุดแล้ว บรรยากาศครับงานหนอง เดี๋ยวจะลงไปรีวิวให้พี่น้องดูข้างล่างครับนี่ โอ้ ฝั่งนั้นเริ่มทางน่วมครับ
บ่ได้ลงไปเที่ยวละ
ไป ไป ลงไป ลงไป ไป อย่างก้าวรอก่อนนะ
ขับรถเก่งแต่ว่า พอก็เมียกันเนี่ย
เออ แม่น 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 ไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้วครับ โอ้ โอ้
แน่นอนขนาดนี้
โอ้
จะซื้ออย่างก็งัวหมู
โอ้ โอ้ โอ้
ยังมารอรถกลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้านเนี่ย เหลือซ้ำเก่าแล้วเนี่ย มี 5 เซนครับ กลับบ้านเหลือสามมาเลยเนี่ย โอ้ โอ้ ใครอยู่ครับเนี่ย เอาดินแห้งมาปูทางครับ แม่นฝนตกปาดออกแล่นได้เห็นบ่ เอาดินแห้งมาปูแล้ว เอา พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเข้าไปดูข้างในครับนี่ ดูมันทางจะเริ่มน่วมครับข้างใน โอ้ ทะลุกันแล้วครับเนี่ย
ปาด ปาด ปาด
แป๊บเดียวครับ ทะลุกันครับนี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับ หรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายพี่น้อง